เราจะตามไปดูราคายางนะคะ ที่ลานโอเคนะคะ ค่ะ คุณลุงก็ไปก่อนแล้ว เราจะไปดูราคายางกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ยางโลเท่าไหร่นะคะ ลุ้นกว่า ยิ่งกว่าลอตเตอรี่ก็ราคายางนี่แหละค่ะ นะคะ นี่จะพาไปชมราคาวันนี้ที่ลานยางโอเคนะคะ ค่ะ มาไปกันเลยนะคะ เราจะไปดูราคายางกันวันนี้ ต้นมะนาวน้อย
บ่ได้เก็บ
ค่ะ เราก็จะไปดูราคายางนะคะ เก็บยางเสร็จ โอ้ ไม้ ชุ่มฉ่ำนะคะ นี่ก็รอเวลานะคะ ไม่นานนะคะ 7 ปี <laughs> เมื่อวานนี้นิดก็มาแต่งตานะคะ ที่มันแตกออกแบบนี้ เมื่อวานนี้ โอ้โห ตื่นสายเลยนะคะ ขานี่ โอ้โห เดินทั้ง 18 แถว ก็อยากให้มันเสร็จ อันนี้นะ ประโดกมันไม่แตกสักทีเนี่ย นี่เราว่าสิลองตัดยอดมาลองเบิ่ง เดี๋ยวให้มันกันก่อน นี่ เขาบอกว่าเอากรรไกรมาตัดยอดตรงนี้ มันจะแตกเลย
ลองดู
ก่อน
นู่นน่ะมันขึ้นอีกแล้วนะ สี่ค่ะ สี่ตัดแหละไอ้ทีนี้
โอ้
งามดีเลยนะ ยอด ยอด ยอด
มันก็ขึ้นเป็นบางต้นเลยประโดง แต่ว่าเฮาก็ดูแลท้อกันอยู่เด้ แต่ว่ายางมันไม่ขึ้นพร้อมกัน ใส่ปุ๋ยก็ให้ใส่เท่ากันอยู่นะ ค่ะ ไป เราไปดูราคายางกันนะคะวันนี้ ค่ะ อันนี้จะเอามาปิดระบบน้ำก่อนนะคะ ปิดระบบน้ำไว้ก่อน ค่ะ ปิดหกแถวนะคะ เราก็จะไปเปิดอีกหกแถว รกๆ นิดนึงนะคะ FC ปิดไว้ก่อน แล้วก็จะไปเปิดตัวนั้นนะคะ ไปเปิดแถวนั้นดีกว่านะ เปลี่ยนกันสามครั้งนะคะ เปิดสามครั้งมันจะให้มันทั่วสวนเลย เดี๋ยวไปเปิดตัวนี้ก่อน โอเค เปิดอีกหก หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก หกแถว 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 แดดไม่มีนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไหลไม่แรง แต่ก็โอเคอยู่นะคะ ระบบน้ำหยด ประมาณนี้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ กำลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้า หายไปไหนแถวหนึ่งอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้า เดี๋ยวนะคะ จำผิดหรือเปล่า หนึ่ง สอง หลุดไหม นี่หลุดนะคะ โอเคนะคะ เอาหก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แถวนี้ สี่แถวแล้วนะคะ อ๋อ นี่ก็งงนะคะ งงว่ามันเหลือ โอ้ นี่เปิดเจ็ดแถวนะคะ วันแรกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแถวนะคะ เจ็ดแถวเนาะ ดู นี่เปิดเจ็ดแถว วันนี้ก็เลยเปิดหกเนาะ มันก็เลยจะห้านะคะ ห้า หก เจ็ด โอ้ ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวไปดูราคายางกันก่อนนะคะ วันนี้ เปิดน้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดู แถวนี้ไม่ได้เปิดเนาะ ปิดไว้แล้ว เพราะว่าเปิดใส่ 3 วันแล้ว ชุ่มอยู่นะคะ ยังชุ่มอยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาวนนะคะ เดี๋ยวเปิดใส่ล็อตนั้น 3 วัน แล้วก็อีกล็อตนั้น ประมาณ หรือว่าถ้าแดดนี่ก็จะเปิดใส่สัก 2 วันพอนะคะ ค่ะ ไปดูราคายางกันวันนี้ที่ลานยางโอเคนะคะ ค่ะ ค่ะ ถึงลานยางแล้วนะคะ วันนี้นินมาดูราคายางนะคะ 7 พฤศจิกา เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมนะคะ เอ้า มีเบอร์โทรด้วยนะคะ โอ้โห 29 บาท ค่ะ มาดูนะคะ มาลุ้นกันนะคะ วันนี้จะได้กี่โล แต่ วีคก่อนนะคะ วีคก่อนก็4ถุงเองนะคะ ตอนนี้5นะคะ วีคนี้5ถุง วีคก่อนลุงบอกว่าได้4ถุงครึ่ง ตอนนี้ แต่ว่าวีคนี้ได้5ถุงครึ่ง เกือบครึ่งนะคะ
ตรงนี้ผู้น่ะของเพิ่นน่ะ
โอ้โห
สอบคือกันก็นั่งโลงแฮะ
เหรอ
ก็ได้ล้างมือ
อะไรคะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อะไรคะเนี่ย
ให้ค่าใส่น้ำน้ำนี่ล่ะนี่เจ้าก้อนก็ให้ไปเรื่อยๆเด้อล้างมือล้างอันนี้เฮาค่ะ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจนะคะ เจก็ให้ค่าน้ำนิดด้วยนะคะ นี่ก็ใช้บริการน้ำ <chuckles> ค่ะ ค่ะ วันนี้ราคายาง 29 บาทนะคะ ก็เป็นยางพักนะคะ ก็ประมาณตอนเย็นนะคะ เราถึงจะรู้นะคะเนาะ แต่ว่าประมาณ5โมงเช้าเราก็จะมาชั่งดูกิโลนะคะ ค่ะ ร้านยางโอเควันนี้นะคะ ลงนะคะ วิกก่อน 29 บาท 20 สตางค์นะคะ ค่ะ
บ่แม่นว่า เดือนนี้ตั้งให้เฮาอยู่ราคานี่เฮาก็ยังว่าแม่นบ่แม่นต่อมื้อได้ค่ะยางแบบโอ้ย ก็เลยว่าให้ฟังเอาไว้ กำลังพักนั่งค่ะถ้าตามอย่างเนาะอยู่บ้านกับพักโทษเฮาก็ได้หาสามที่บ้านเนาะแต่ว่าเขาเจ้ารอตะพูด บ้านก็เลย ไปเจ้าไปเลยถ้าว่าเฮาแล้วอย่างจังไปก็ ทำสิบายพี่น้องว่าเฮามันแล้วไปท่านควันว่าไป
ค่ะ วันนี้ได้ยางเยอะนะคะ วันนี้ขนาดของนี้นะคะ ได้5ถุงนะ แต่ก่อนก็ได้4เอง
เจ้าไปเลยเข้าเลยจ้ะเจ้าไป
ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาอัปเดตให้ชมนะคะ ว่าได้กี่กิโลนะคะ ค่ะ ตอนเย็นเราค่อยมา ประมาณ5โมงนะคะ แต่ว่านี้ไม่ได้มานะคะ มีแต่ป้าดวงมาเองเลยนะคะ กับลุงต้อย ค่ะ นี่ก็แค่มาดูว่าได้กี่กระสอบแค่นั้นเอง เพราะว่าป้าอยากให้มาดูด้วยกันนะคะ เวลาเก็บนะคะเนาะ ก็จะได้ดูด้วยกันนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ นะ แล้วก็ ช่วยเหลือกันนะคะ ทำงานด้วยกันก็อาศัยความซื่อสัตย์เนาะ โอ้ นี่จะพามาชมนะคะ รกมาก รกมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณลุงมาตัดให้นะคะ ก็รกจริงๆนะคะ นี่ไม่ค่อยมีเวลาเลย มาเกี่ยวให้วัวอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้มาบ่อยไงคะ ค่ะ มาเกี่ยวส่วนมากนี่ก็จะให้ฟางแล้วก็ รำนะคะ แล้วก็ ค่ะ ส่วนมากนะคะ นี่ไม่ค่อยมีเวลาเกี่ยวจริงๆ งานนี้ยุ่งมากนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ บางวันหลานสาวก็มาตัดให้นะคะ แต่จะให้คุณลุงมาตัดให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวถ้า เขาชั่งยางแล้วจะมาอัปเดตให้ชมนะคะ ว่าได้กี่กิโลนะคะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ